หาเหรอ
ใช่แล้ว
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ ELEGERZ Channel นะครับผม วันนี้ก็ตามหาการ์ดจอในยุคช่วงนี้ ไม่รู้ว่าจะได้อะไรมา <coughs> ที่หายไปนานว่าการ์ดจอพัง โคตรเซ็ง วันนี้เรามีตากล้องสปอนเซอร์ด้วยนะครับผม เดี๋ยวจะให้สปอนเซอร์เขาจ่ายตังค์ แต่เราจะได้การ์ดจอตัวไหนกันเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับได้มาแล้วจ้า มาแล้ว ดูหน้าสปอนเซอร์พอใจไหมครับ สปอนเซอร์พอใจไหม
อ๋อกำลังไหว้พระอยู่
สปอนเซอร์พอใจไหมครับ
ไม่ค่อยเท่าไหร่ <laughs> เสียตังค์พอใจอะไรล่ะ
โอ้โห สุดยอด เดี๋ยวเราไปขึ้นรถกัน
อะไรนะ
อะไร ผิดที่หรือเปล่า ข้างหลังนู่น
ที่โดน
นี่มันที่ของฉัน
ไม่ได้
ไปทางหลังนู่น <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านดีกว่า ไป มาแล้วจ้า โอ้ย กับข้าวเลย เอาออกไป เปิดไฟสิน้อง น้องเปิดไฟสิ ใช้ไม่ได้ โอเค นะครับ วันนี้เราก็ได้เป็นตัว ซึบ นี่ 1060 มา ซึ่งอยากจะบอกเลยว่าใครที่การ์ดจอเสียก็ ทำใจนิดนึง เพราะราคาแพงมากๆ ตัวเนี้ย ถ้าผมจำไม่ผิดนะ 1660 ตัวธรรมดาเนี่ย เปิดตัวแม่งเปิดตัวอยู่ที่ประมาณ 7-8 พันหรือเปล่า ทุกวันนี้ 18,000 โอ้ my god สำหรับใครที่มีการ์ดจออยู่แล้วก็ผมอยากจะบอกว่ารักษาดีๆนะครับ แพงมาก ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องก็ได้ นะ เดี๋ยวเราไปประกอบเลยดีกว่า ลุย ก็หลังจากที่ประกอบเสร็จมาแล้วนะ ก็ถือว่าการใช้งานแล้วก็สำหรับผมโอเคนะในงบประมาณเนี้ย ก็จะอยากจะฝากถึงน้องๆที่ ดูนะครับที่ กำลังหาการ์ดจอใหม่ผมว่า 1660 เป็นตัวเลือกที่ดีนะสำหรับคนที่งบ มีจำกัด ใครที่งบเหลือเฟือคุณก็จัดไปเลย 30 ไปเลยก็ได้ซีรีส์ 30 ขึ้นไปก็ดี หรือถ้า งบกลางๆหน่อยก็เป็นซีรีส์ 20 ก็ได้ แต่งบจำกัดสำหรับผมว่า 1660 เนี่ยเพียงพอต่อการเล่นเกมแล้วก็ตัดคลิปนิดๆหน่อยๆเราไม่ได้ทำงานหนักถึงกับ ขั้นขนาดนั้น ก็อยากมีอยู่นะซีรีส์ 3,000 ก็ใครอยากสนับสนุนก็ได้ครับ <laughs> ไม่ว่าไม่มีปัญหา สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกๆคนที่รับชมนะครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ หลังจากนี้ก็ได้การ์ดจอมาแล้วก็จะทำ คลิปออกมาเรื่อยๆนะ ไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว สำหรับคนที่ดูมาถึงตอนนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ แล้วเจอกัน วู้ฮู้ ลูกอะไรวะเนี่ย มันเป็นลูกกระตาอะไรวะ